ยิงแอด เฟซบุ๊ก มาก็หลายปีเลือกแต่กลุ่มเป้าหมายเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆแล้วค่า ad ก็แพงขึ้นทุกทีทุกทีถามจริงๆเถอะไม่เบื่อบ้างเหรอถ้าเบื่อคุณต้องฟังคลิปคลิปนี้เลยนะครับหลุมพรางใหญ่ที่สุดของคนยิงแอด เฟซบุ๊ก เลยก็คือเลือกกลุ่มเป้าหมายผิดวิธีครับขายอะไรก็เลือกกลุ่มเป้าหมายตรงๆแบบนั้นแหละครับขายเสื้อผ้าก็เลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นเสื้อผ้าขายเครื่องสำอางก็เลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นเครื่องสำอางขายอาหารเสริมก็เลือกความสนใจเป็นอาหารเสริมทำแบบเนี้ยทุกๆคนทำแบบนี้เหมือนกันหมดเชื่อไหมครับว่านักเรียนที่ก่อนที่จะมาเรียนกับโค้ชบี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำวิธีนี้ครับแล้วโค้ชบีก็รู้ว่าคุณที่กำลังฟังคลิปโค้ชบีอยู่ก็ทำแบบนี้แหละเพราะถ้าคุณไม่ทำคุณไม่ฟังคลิปโค้ชบีมาถึงตรงนี้หรอกโค้ชบีจะบอกเอาไว้เลยนะครับว่าคุณกำลังทำแบบเดียวกันกับที่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังทำอยู่แล้ว ad มันจะไม่แพงได้ยังไงเพราะทะเลมันเดือดไปหมดแล้วมีแต่คนไปตกปลาในบ่อเล็กๆบ่อเดียวคน เก้าสิบห้า คนแย่งตกปลาในบ่อเล็กๆบ่อเดียวกันปลามันก็หายากขึ้นทุกวันทุกวันครับค่า ad คุณก็แพงขึ้นแพงขึ้นทำคอนเทนต์ดีแค่ไหนแต่เจอคู่แข่งแบบนี้นะครับคุณมีแต่เหนื่อยกับเหนื่อยแล้วคุณจะทนอยู่ทำไมในเมื่อมันมีทะเลอีกตั้งกว้างครับที่คนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยไปตกปลาเลยมีปลาอุดมสมบูรณ์เต็มไปหมดทำไมคุณไม่ไปตกตรงนั้นครับโค้ชบีจะมาสอนวิธีการเลือกกลุ่มเป้าหมายในการยิงแอด เฟซบุ๊ก ที่ถูกต้องให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องไปแย่งกับคนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคุณเป็นคนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในบ่อปลากว้างๆที่มีพื้นที่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีคนไปแย่งตกปลาเลยถ้าคุณอยากรู้เทคนิคในการเลือกกลุ่มเป้าหมายเชิงลึกแบบนี้นะครับโค้ชบีมีสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณคอร์สยิงแอดร้อยบ้านง่ายนิดเดียวของโค้ชบีนะครับมีสองแบบนะครับแบบออนไลน์กับแบบสอนสดแบบออนไลน์นั้นเนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีเลยครับคุณสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มนะครับเข้าไปเรียนได้เลยไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุนะครับเนื้อหาในคอร์สจะสอนให้คุณเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบถูกวิธีนะครับสำหรับคนที่มีสินค้าหรือไม่มีสินค้าเป็นมือใหม่ก็เรียนได้นะครับสอนคุณตั้งแต่เลือกสินค้าหามาขายเลยครับเลือกมา test ad ยิงขายโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนกับสินค้าก่อนเลยนะครับแค่ยิง ad test ขายก่อนครับถ้า ad ติดค่อยหาสินค้านั้นค่อยลงทุนกับสินค้านั้นแล้วมาขายตอนหลังครับปิดประตูขาดทุนแน่นอนทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการยิงแอดเทคนิคการยิงแอดให้ได้ร้อยบ้านนะครับเทคนิคการตั้งราคานะครับเทคนิคการทำคลิปทำคอนเทนต์โพสต์ในการยิงแอดนะครับการปิดการขายการตอบแชทของแอดมินหรือแม้กระทั่งแหล่งรับสินค้าที่จะเอามาขายออนไลน์ก็มีสอนอยู่ในคอร์สคอร์สนี้ครับชื่อคอร์สว่ายิงแอดเฟซบุ๊กร้อยบ้านง่ายนิดเดียวครับถ้าเกิดสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านครับซึ่งในรอบต่อไปนะครับโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ สอนกันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียวนะครับและถ้าเกิดใครเรียนคอร์สนี้กับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้กับคุณฟรีๆไปด้วยอีกหนึ่งคอร์สเลยนะครับเอาไว้คุณเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันและในวันเรียนวันสอนสดวันนั้นนะครับโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีนั้นเนี่ยเอาไว้ด้วยครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปทบทวนได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุและนอกจากนี้นะครับใครที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีโค้ชบียังจะแจกหนังสือเล่มนี้นะครับยิงแอด เฟซบุ๊กร้อยบ้านง่ายนิดเดียวแบบวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญสำคัญนะครับในการยิงแอด เฟซบุ๊ก ตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์จนกระทั่งคุณได้ร้อยบ้านพันบ้านต่อวันทั้งหมดก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วแล้วที่สำคัญนะครับมีเงินคุณก็ซื้อหนังสือเล่มนี้ไม่ได้นะครับเพราะโค้ชบีจะแจกให้เฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีเท่านั้นนะครับยังครับยังยังยังไม่หมดใครที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับคุณสามารถเอาปัญหาส่วนตัวของคุณนะครับมาปรึกษากับโค้ชบีได้ตัวต่อตัว case by case ในวันเรียนหลังจากห้าโมงเย็นไปแล้วโค้ชบีจะเปิด free time ให้คุณปรึกษาได้แบบ case by case เลยนะครับไม่จำกัดระยะเวลาในการปรึกษาด้วยนะครับเรียกว่าติดตรงไหนแก้ไขปัญหาหน้างานตรงนั้นได้เลยกับโค้ชบีโดยตรงสิทธิ์นี้ให้เฉพาะกับคนเรียนสอนสดเจอตัวกับโค้ชบีเท่านั้นนะครับและอีกหนึ่งข้อพิเศษนะครับใครที่เรียนคอร์สสอนสดยิงแอด เฟซบุ๊ก กับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมคอร์สสั่งสินค้าจากจีนนะครับมาขายในไทยกำไรงามให้คุณไปด้วยอีกหนึ่งคอร์สฟรีๆเลยนะครับเพื่อให้คุณสามารถหาสินค้าจากจีนนั้นเนี่ยมายิงแอด test ขายได้บน Facebook ครับคอร์สคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สออนไลน์ไม่มีหมดอายุนะครับสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับการนำเข้าของจากจีนมาขายโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาจีนเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับคุณสั่งวันนี้อีกเจ็ดวันของจะมาถึงหน้าบ้านคุณครับแล้วสอนแบบทุกทุกอย่างสามร้อยหกสิบองศานะครับคุณไม่ต้องไปติดต่อใครอีกแล้วนะครับแบบ one stop service คอร์สเดียวจบเลยครับสอนแม้กระทั่งเรื่องการนำเข้าขนส่งการเคลียร์ภาษีก็มีสอนอยู่ในคอร์สคอร์สนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับใครเลือกคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลย
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์